สวัสดีครับกิตติครับผมบน YouTube Channel กิตติคนคำนวณ TV ครับ คลิปนี้ก็มาต่อกันจากคลิปเมื่อวานนะครับผม เป็น หวยวันอาทิตย์ครับเมื่อวาน เป็นการ แบ่งปันจุดสังเกตครับคลิปนี้แบ่งปันสูตรเลขเด่นเลยนะครับผม ข้อมูลเดิมครับ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ออกในวันอาทิตย์ครับ นี่คือวันที่นะครับ มันจะไม่เรียงกัน นะครับ มันเฉพาะผมยกมาเฉพาะข้อมูลวันอาทิตย์นะครับ ส่วนนี้คือรางวัลที่1ครับผม ส่วนนี้คือเลขท้าย2ตัวครับ ส่วนขวามือสุดที่เขียนด้วยดินสอสีดำก็คือ เลขคาดการณ์ว่าจะเด่นและก็ หรือ เลขวินก็ได้นะแล้วแต่จะเรียก ใครนะครับต้องการอยากทราบว่า วันที่16มิถุนายนนี้ตัวไหนจะเด่น มีเลขตัวไหนบ้าง7 2 9 5เพียงเท่านี้ครับ ใครพอใจเพียง ใครพอใจกับข้อมูลเพียงเท่านี้ก็สามารถข้ามคลิปวิดีโอนี้ไปได้เลยเนาะ7295ครับ ส่วนใครอยากรู้ว่า เลข4ตัวนี้มาจากไหน โปรดรับชมรับฟังต่อจากนี้ไปครับหรือถ้าใครอยากสนับสนุนการ หาข้อมูลก็สามารถฟังคลิปวิดีโอนี้จนจบครับ แล้วผมจะมาฟันธง ช่วงท้ายว่าเลขตัวไหนจะเด่นนะครับ7295เนี่ย มันไม่เด่นทั้ง4ตัวแน่นอนนะครับ อย่างน้อยๆก็มี1ตัวละเด่นนะครับ จากสูตรนี้ มาเริ่มต้นกันที่ ข้อมูลชุดแรกแล้วกันนะครับ7304 7มาจากไหนครับ7มาจากหลักแสนรางวัลที่1นะครับ3ก็มาจากหลักหน่วยรางวัลที่1ส่วน0กับ4มาจากไหน0นี่ก็คือมาจาก7บวก3เท่ากับ10ครับ ก็คือเอาเฉพาะหลักหน่วยของผลบวกก็คือเลข0เนาะ ส่วน4ก็คือเอา2ตัวเนี่ยลบกันครับนะตัวไหนจำนวนมากก็เอาเป็นตัวตั้งแล้วกันนะครับ ลบกันได้4เนาะ ก็จะได้7304อันนี้บวกอันนี้ลบนะ มาดูผล ในงวดถัดมานะครับ จะรายงานเฉพาะ3ตัวบนแล้วก็2ตัวล่างนะ9 3 8 เด่นบนนะครับผมจะติ๊กถูกไว้เด่นบน98เด่นตัวเดียวครับจากเลข4ตัว มา ถัดมาครับ8806นี่ไง8 8บวกกันเท่ากับ16ลบกันได้0นะมาดูผลครับ811แล้วก็88ล่าง จริงๆติ๊กตรงนี้ก็พอแล้วนะครับเพราะเลข ตัวเดียวกัน ถัดมาครับ9108 91บวกกันได้10ลบกันได้8นะมาดูผลนะครับนึกว่าถัดมา404แล้วก็40เด่นตัวเดียวครับ ถัดมาครับ5491เนาะ มาดูผลครับ395ติด2ตัวบนด้วยนะแล้วก็15ล่างด้วยนะ เนี่ยงวดนี้ปังสุดครับ งวดวันที่1พฤศจิกายนปี63มาวันที่17มกราคมปี64เนี่ย คือเข้า2ตัวบนล่างเลยนะแต่มันไม่ได้เป็นแบบนี้ทุกงวดนะครับ แต่ก็จะ มีติดเด่น ทุกรอบแน่นอนนะครับถัดมาครับ3 5 8 2นะลบกันได้2อ่ะเนาะ มาดูผลครับ272แล้วก็18เด่น2ตัวครับ แต่ไม่มีชุด2ตัว3ตัวนะ ถัดมาครับ5 2 7 3มาดูผลครับ5 7 9ไม่มีนะแล้วก็1 4เด่น2ตัวครับ อันนี้ลำบากหน่อยวิธีการเล่นเนาะเด่นหลักร้อยแต่7โอเคอยู่ สำหรับสายรูดหรือสาย หาเลขหลัก10หลักหน่วยเนาะ ผมว่าสบายเลย ถัดมาครับ6 6 9 5 3มาดูผลนะครับ2 6 1แล้วก็6 9ล่าง โอ้6เด่นบนเด่นล่างเลยนะถ้ารูด6นี่ หรือวิ่ง6บนล่างสบายตัวเลย เข้าชุด2ตัวด้วยนะ ถัดมาครับ9 1 0 8มาดูผลครับ106กับ15 1นี่เด่นบนเด่นล่างเลยนะ ถ้า108นี่แตก3ตัวเลยนะ <laughs> ออก106นะครับ ถัดมาครับ6 6 2 0นะครับ มาดูผลครับ906 ที่มัน2ตัวเลย เพราะว่ามันเลขตัวเดียวกัน นะครับ906ก็คือเข้าชุด2ตัวด้วยนะครับแล้วก็7 1ล่างอันนี้ไม่มี ถัดมาครับ9 6 5 3มาดูผลครับ530โอ้ขาดเลข0ตัวเดียว แล้วก็62เด่นไป3ตัวเลยนะ เด่น3ตัวเลยนะ น่าเสียดายนะครับ เด่น3ตัว อันนี้ก็แต้มเดียวเองเนาะ62เนี่ยออก62เนาะ แต่นี่เป็น6กับ3ไม่มีเลข2ถัดมาครับ10นะครับ10 1 1ก็คือ1กับ0บวกกันได้1ลบกันได้1นะ ผลที่ออกมา202นะครับ แล้วก็66เลขเบิ้ลด้วยนะ มาดูว่าผมจะฟันตัวไหนเด่นนะครับ ตำแหน่งที่เด่นบ่อยที่สุดคือเลข2คือตำแหน่งที่2นะมันมีอยู่4ตำแหน่งเนาะ1 2 3 4อย่างเงี้ย ตำแหน่งที่1นี่1 1 2 3 4 5 6 7 8 8ครั้งนะ อันนี้จำนวนครั้งนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8โอ้ พอๆกันเลย8ครั้งตำแหน่งที่3ล่ะ1 2 3 4 5 6 7 7ครั้งตำแหน่งที่4ล่ะ1 2 3 4 5 5ครั้ง เอาง่ายๆนะครับ ตัวตั้งต้นเนี่ย เด่นบ่อยมาก ก็คือหลักหน่วย <laughs> เห็นไหมเอาง่ายๆนะ หลักหน่วยบนนะครับเด่นในงวดถัดไปเนี่ย มาตั้งแต่นี้แล้วนะ มาตั้งแต่วันที่16พฤษภาแล้วนะ16พฤษภาปี64ครับ9 1 6แล้วก็6แล้วก็0หลักหน่วยบนนะครับ1 2 3 4 5 6 5งวดนะงวดนี้รอนะครับเลข2นี่รอ เด่นนะครับ วันนี้วันที่16เนาะ16มิถุนา67นะครับ เด่น2นะจากสูตรนี้ เอาง่ายๆเลย <laughs> เพราะว่าหลักหน่วยเนาะอันนี้คือหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยบนนะครับอันนี้หลักแสนรางวัลที่1เนาะ 7ก็เด่น จำนวนเท่ากันเลยนะ ก็ลองไปคิดดูแต่ผม ชอบสูตรหลักหน่วยบนมากเพราะว่ามันเป็นตำแหน่งล่าสุดด้วยไง ที่เด่นน่ะติดต่อกันเลยเนี่ย อ่ะสรุปจากสูตรนี้นะครับ ยกให้เลข2เป็นตัวเด่นในงวดวันที่16มิถุนายน2567ครับ มันหมานสุขสุขครับสวัสดีครับ